ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงชาวราศีสิงห์กันภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ว่า ดวงของท่านนั้นจะเป็นอย่างไร ในแต่ละคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและจะมีการพัฒนาไปในรูปแบบไหน บางท่านนั้นก็ดวงดีมีโชคมีลาภบางท่านนั้นก็ดวงตกอับอาภัพสิ้นดี บางครั้งก็นึกเบื่อหน่ายกับชีวิตบางท่านนั้นที่ทำมาหากินบางคนก็มีการฝืดเคืองบางครั้งก็มีเรื่องมีราวกับเพื่อนที่ร่วมงานกันก็มีบางท่านบางรายนั่นก็มีเรื่องกับคนที่อยู่บ้านชิดติดกันจึงทำให้ตัวของท่านนั้นในช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีบางครั้งบางคราวก็เกิดการหงุดหงิดการวุ่นวาย โดยเฉพาะในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินก็ติดขัดบางทีบางครั้งนั่นก็ฝืดเคือง ในเรื่องของความเป็นอยู่ในช่วงนี้ในแต่ละคนก็ไม่ค่อยดีเท่าไรบางคนนั้นก็มีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าเราจะย่างขาไปทางไหนหรือว่าย่างเท้าไปทางไหนก็มีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันบางครั้งบางคราวก็มีคนคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในช่วงนี้จะมีดวงดาวคือดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของเรานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดี สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะกลับกลายมาเป็นสิ่งที่ดีในช่วงนี้ในเมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ใน เรือนกัมมะนั้นก็ถือว่าจะส่งผลดีให้กับชาวราศีสิงห์ ทุกท่านได้รับแต่สิ่งดีๆรวมถึงในสิ่งแวดล้อมและสิ่งรอบตัวของเราจะส่งผลดีรวมไปถึงในด้านของการงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็จะมีความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงต่อไปนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีงานที่ดีมีงานต่อยอดขึ้นไปอีกบางท่านนั้น จะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนหรือว่าเข้าโครงการใหม่ๆโครงการใหญ่ๆอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองหรือว่าทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ 17 นี้นั้น ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านการงานดี การเงินก็ดีในช่วงนี้จะมีคนนิยมยกย่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือและมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานท่านจะมีงาน ใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางคนนั้นก็ชอบทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างในช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานชาวราศีสิงห์ก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นมีหรือถึงกับเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้บางคนก็เอาไปต่อยอดลงทุนอะไรอีกได้มากมายถือว่าในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคม ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ 17 นี้นั้นดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมาก ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่าย เรียกว่าทำอะไรก็อยากจะได้เงินได้ทองเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามา ในช่วงนี้ถือว่างานทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จและมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยยกย่องมีคนคอยสนับสนุนถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาก็มีเจ้านายคอยช่วยประคับประคองหรือว่าคอยอุดหนุนเราอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของเรานั้น จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 23 จะมีดาว พระเสาร์นั้นเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้ก็ถือว่าท่านต้องระวังไว้บ้าง เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานหรือว่าการเงินการทองการเงินการทองอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ราศีกุม ในช่วงของวันที่ 23 นี้การจ่ายเงินจ่ายทองให้ท่านระมัดระวังการไปเหนือไปใต้อาจจะมีรายจ่าย อยู่บ้างในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราประหยัดเราอดออม เราก็จะไม่เดือดร้อนแต่ถ้าหากว่าเราฟุ่มเฟือยจ่ายมากในช่วงนี้ ในช่วงของวันข้างหน้าเราก็จะเดือดร้อนจะชักหน้าไม่ถึงหลังเงินนั้นก็จะขาด ไม่ค่อยพอใช้เพราะฉะนั้นให้ท่านประหยัดไว้ แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 ก็เป็นอีกหนึ่ง วาระที่ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นนั่นก็คือ ในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีสิงห์ก็จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้หยิบจับอะไรทำอะไรจะ มีความสำเร็จอย่างง่ายดายการงานก็จะหาง่ายท่านสมัครงานอะไรกับใคร ท่านก็จะได้โชคได้ลาภจะได้ข่าวดีท่านจะได้ทำงาน ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานราษฎร์หรือว่างานเอกชนอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีโอกาสได้ทำ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นกำลังมาดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีผลดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นชาวราศีสิงห์ในช่วงของ วันที่ 25 ที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีนี้ ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากการเงินนั้นก็จะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็จะไม่ติดขัดทำอะไรก็จะมีคนคอยสรรเสริญ ยกย่องท่านอีกด้วยบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานดีการเงินก็ดีโชคลาภในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะลองเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเจ้าที่เจ้าทางเปิดดวงชะตาให้ท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นับว่าดวงของท่านต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่าน สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปดวงของท่านจะมีความ โดดเด่นอย่างมากในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพูดจาดีทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือกันได้ ในเรื่องของการงานการเงินก็ช่วยกันออกความคิดเห็นหรือว่า ออกความที่เรียกว่า จะทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันออกความคิดเห็นทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของแต่ละคนนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดี โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านชาวราศีสิงห์จะไม่ค่อยเดือดร้อน ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าท่านประสบกับความสำเร็จอย่างสูง ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายค้าขายก็จะดีจะมีกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้าหาท่านท่านอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะทำได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพก็เป็นอยู่บ้าง ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังการติดเชื้อหรือว่าติดโรคมาจากที่อื่นอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของความดันไขมันเบาหวานอาจจะมีเกิดขึ้นในขอให้ท่านระมัดระวังไว้จะทำอะไรในช่วงนี้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกัน จะเดินจะเหินไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่าน ระมัดระวังไว้อาจจะลื่นล้มหรือว่าเท้าแพลงปวดแข้งปวดขาย่อมจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าสรุปโดยส่วนรวมแล้วก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกเงินก็ให้ไหลมาเทมา นึกถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเทอในช่วงนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์ รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนก็ขอให้ทุกท่านหยิบจับอะไรก็ให้ท่านเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของ ระยะนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกท่านฟังกันแล้วโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี